สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขนมจีนนะคะอยู่ที่ร้าน Punnita นะคะ ก็ร้านนี้เนี่ยคือความจริงแล้วเป็นร้านที่เคยมาอุดหนุนอยู่แล้ว เพราะว่ามาซื้อของฝากแบบว่าเวลาแบบพี่ๆน้องๆใครแบบว่ามีลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าของร้านเนี้ยครบจริงๆ ซึ่งวันนี้ขนมจีนนะคะ ก็มาอยู่กับพี่ยุ้ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้จะมาเตรียมของสำหรับลูกตัวเองแล้วค่ะตื่นเต้นมากๆเลยถ้ายังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าวันนี้ขนมจีนนะคะจะจัดอะไรไปบ้างนะคะกลับบ้านค่ะ
<chuckles>
ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในร้านแล้วค่ะ ซึ่งหนมจีนก็คือเป็นคุณแม่มือใหม่ เพราะว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกชายคนแรกนะคะ
อา
เพราะฉะนั้นประสบการณ์คือศูนย์เลย วันนี้ต้องมาขอคำแนะนำจากพี่ยุ้ยนะคะ ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างสำหรับคุณแม่แล้วก็เบบีแรกเกิดค่ะ
นี่ค่ะเราก็จะมี checklist ให้ด้วยสำหรับคุณพ่อคุ้ณแม่ที่ไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรนะคะแบ่งเป็นหมวดๆให้เลยถ้าไล่ตามนี้ก็คือ
โอ ครบแน่นอน
ครบจบแน่นอนใช่ค่ะ
จบแน่นอนไม่ต้องไปเพิ่มแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากคุณพ่อคุณแม่แบบว่าอยาก extra เองซึ่งดีมาก่เลยเพราะว่าตอนแรกอะขนมจีนอะ
ใช
research ใช่ไหมคะแล้วก็แบบเอ๊ะครบไหมนะขาดอะไรไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
จ้ะ
พอคุยกับพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยบอกว่าขนมจีนไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวพี่แบบว่าชี้ให้ว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
<chuckles> ใช่ นี่ค่ะ ให้ไว้เลยเรามีสองภาษานะคะมีทั้งไทยและอังกฤษ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ไฮโซไฮโซไม่ไหว
<chuckles> ใช
เลิศมากเลยคือแค่ติ๊กอย่างเดียวแล้วก็จิ้มอย่างเดียวว่าจะเอาอะไรโอเคซึ่งที่นี่มีครบทุกอย่างในที่เดียวจริงๆนะคะ
่ ใช่จ้ะ ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงคาร์ซีทกันเลยนะคะ
โอเคค่ะไปเลยค่ะ โอ้โห นี่มันแบบนานายี่ห้อเลยปกติบางที่เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าไม่กี่ยี่ห้อแต่นี่คือแบบครบมากแบบยี่ห้อดังๆมีทุกยี่ห้อจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ๋งมาก
อาที่นี่เราเลือกมาครบเลยนะคะเฉพาะแบรนด์ที่ผ่านมาตรฐานสากล
ค่ะ อืม
ที่แบบได้รับการยอมรับแล้วก็ดูปลอดภัยแน่นอนมีผล test คนจริงอะไรแบบเนี้ยสำหรับคาร์ซีทนะคะถ้าเป็นแรกเกิดส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือกที่หมุนได้
ค่ะ
เพราะว่ามันจะได้มีความสะดวกสบายในการที่นำน้องเข้าออกได้ง่ายแล้วก็เด็กแรกเกิดอะค่ะคอยังอ่อน
ค่ะ อืม
พอมันหมุนไม่ได้ปุ๊บลูกค้าจะอุ้มลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะกังวล
เออเอออะเอออะใช่เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าอะลองคิดภาพดูเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าหมุนไม่ได้เราก็ต้องแบบ
ค่ะ เลี้ยวตัวอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ก็
แล้วซึ่งแบบคุณแม่มือใหม่ก็จะแบบยังไม่ชินมือกับลูก
ใช่ค่ะใช่กลัวลูกหล่นด้วยหนึ่งคอน้องก็ยังไม่แข็งอีกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อโอเค อืม อืม
ถ้าเป็นแรกเกิดนะคะ
ค่ะ
แล้วหมุนได้นะคะก็จะมีตัวนี้เลย
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
Reman นะคะจากประเทศญี่ปุ่น
อุ๊ยผ้าสวยมากเลย
ใช่
ดูแบบมีความ luxury มีความแบบเป็นซาตินเบาๆนิ่มมากเลย
ใช่ค่ะสตินนิ่มลื่นแล้วก็เบาะข้างในทั้งหมดจะทำจาก Memory Foam ค่ะ
อ๋อ
นี่นิ่ม
นิ่มเลยค่ะนิ่มแล้วก็น่าพอเป็น
อา ใช่
memory foam เนี่ยมันก็จะแบบเย็นสบายด้วยใช่ไหมคะแบบไม่ดูดความร้อน
ใช่ค่ะ ใช่ไม่ดูดความร้อนไม่เป็นไรฝุ่นนะคะเหมาะสำหรับแรกเกิดค่ะ
จาก โอ้นี่มีตัวแบบว่าหนึบๆด้วยแบบให้ติดกับตัวน้องดีจังเลย
อา ใช่ค่ะใช่
นี่สวยมากเลย วันนี้นะคะ คุณแม่มาแล้วคุณแม่ก็ต้องจัดนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเลือกว่าจะเอาสีไหนนะคะ เดี๋ยวขอคิดก่อนเพราะว่าคุณแม่นะคะบอกว่าต้องไป match กับชุดของลูกชายอีกทีนึง <laughs> นี่โอเคต่อไปเป็นอะไรคะ
ใช่ค่ะได้เลยค่ะโอเค อ่า ถ้าต่อไปเดี๋ยวเราดูของหลักๆกันคาร์ซีทมีแล้วเพื่อใช้ในวันแรกเลยที่ออกจากโรงพยาบาลเพราะบางโรงพยาบาลไม่ให้ออกถ้าไม่นำคาร์ซีทไปด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ อ่าโอเคได้นี่เป็นความรู้นะคะทุกคน
ใช่ ค่ะแล้วก็ถัดไปค่ะเดี๋ยวไปดูเป้อุ้มเด็กกันค่ะโอเค
ได้ค่ะมาเลย นี่อันนี้คือเป้อุ้มเด็กใช่ไหมคะ
โอเค ใช่ค่ะตัวนี้เป็นเป้อุ้มเด็กนะคะของ Punita เอง
ค่ะ โอ้ย
ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง18กิโลผ้าจะนุ่มนิ่ม
สีแบบสีดีมากแล้วก็สัมผัสนะคะ คือปกติอะเวลาพอเป็นผ้าอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะคิดว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดสมมติเป็นผ้าที่มันไม่ดีมันหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเสียดสีกับลูกได้ แต่ว่าอันนี้นี่คือแบบผ้าเขานิ่มมากเลยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็สามารถเนี่ยนะคะใช้เป็นลักษณะอุ้มเต็มตัวก็ได้
อุ้มเต็มตัว
หรือเป็น hip seat แบบนี้คาดเอว
อ่าโอเค
แต่ไม่มีโฟมมันจะไม่กดแผลผ่าคลอดค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่คนไหนที่ผ่าคลอดนะคะก็ใช้ได้สบายเลย
ใช่ค่ะใช่
ไม่มีปัญหาเลยแต่ตอนนี้รองไม่ได้เพราะว่ารัดไม่ถึงนะคะ
<laughs> ใช่อันนี้เดี๋ยว
<laughs> น่าจะรัดไม่ถึง
ใช่อันเนี้ยนะ
เดี๋ยวไม่ต้องให้คุณพ่อแบบว่าจัดการซ้อมก่อนตอนนี้
ได้เลยค่ะคือบางคนอ่ะเขาบอกว่าเอ้ยเป้อุ้มเด็กยังไม่จำเป็นมั้งยังไม่ได้ไปไหนแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นตัวช่วยกล่อมใช
อุ้มอยู่บ้านใช่ไหม่ใช่ทุกคนบอกเลยว่าอัน่เนี้ยคือแบบ
ใช
must have item เพราะว่า
ใช่
เวลาอยู่ที่บ้านอะบางทีคุณแม่อาจจะแบบยังไม่ชินมือกับลูกแล้วก็แบบเหมือนพอเราอุ้มไปนานๆอาจจะล้าได้
ค่ะ ตรงเนี้ยค่ะข้อมืออักเสบกันหลายท่านใช่แต่ถ้าใช้ตั้งแต่แรกมันก็จะได้ประหยัดแรงเราเบาแรงเราได้ค่ะ
อื ม ดีมากเลยค่ะโอเคอันนี้ต้องจัดเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ขาดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับความปลอดภัยบางทีคุณแม่แบบไปเข้าห้องน้ำก็กังวลปล่อยให้ลูกนอนคนเดียวอะบางทีมันจิตตกอะแบบคุณแม่มือใหม่เนาะถ้าเรามีตัวนี้ค่ะมันก็จะติดตามน้องได้ตลอดเอาเนี้ยวางไว้ที่น้อง
ความปลอดภัย อืม อืม โอ
แล้วก็ตรงนี้มอนิเตอร์เราก็ถือไปที่ไหนของบ้านเราก็ถือไปเรื่อย
้ ตึ๊ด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  โอ้โหเราก็คือดูได้ผ่านจอเลยไม่ต้องต่อแอปให้วุ่นวาย
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ต้องค่ะไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตอะไรใดๆเป็น Wi-Fi ระหว่างตัวสองตัวนี้ค่ะจับสัญญาณกันเอง
อ๋อโอเคอู้ดีจังเลย
อ่าใช่นี่เป็น Baby Monitor ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่นะคะก็จะแบบนอยๆอย่างนี้ก็คือดูได้ตลอดเลย
ใช่ ใช่จ้ะ
อะเข้าห้องน้ำอยู่ดู
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ดีจังเลย
แต่ถ้าสมมติเราอยากดูผ่านมือถือเราใช่โทรศัพท์นะคะจะต้องเป็นพวกลักษณะกล้องแบบอย่างเงี้ยค่ะอ่า
ค่ะ โทรศัพท์ อ๋อ ก็มีหลายแบบให้เลือก
ใช
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาลองดูแล้วก็ตัดสินใจตามแบบว่าไลฟ์สไตล์ของเราว่าเราแบบเหมาะกับแบบไหน
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็จำเป็นค่ะจ้า
โอเค ได้เลยอันนี้จำเป็น
ใช่
ติ๊กไว้ค่ะติ๊กไว้มา
เดี๋ยวเราไปดูโซนรถเข็นกันต่อนะคะ
ได้เลยค่ะไป นี่รถเข็นคันนี้นี่เล็งไว้แล้วทุกคน คืออันเนี้ยเพื่อนขนมจีนนะคะ คือแนะนำบอกว่าต้องมีคันนี้เลย
ค่ะ
เพราะว่าคันนี้เป็นคันที่แบบว่าลูกอะบางที พอเราย้ายเขาจากคาร์ซีทออกมาแบบที่รถเข็นแล้วเขาตื่น
ใช่ถูกต้องเลยค่ะใช่
โอ้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าอันเนี้ยเราจะไม่ต้องเคลื่อนย้ายน้องใดๆทั้งสิ้นเราเคลื่อนย้ายตัวคาร์ซีทและรถเข็นแค่นั้นเดี๋ยวยุ้ยสาธิตให้ดู
ได้เลยได้เลย ให้พี่ยุ้ยสาธิตให้ดูดีกว่า
จ้ะ ตอนนี้มันจะเป็นรถเข็นอยู่นะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอสมมติว่าเราจะกลับบ้านแล้วจะขึ้นรถมันจะแปลงร่างเป็นคาร์ซีทยังไง
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห นี่มัน Transformer หรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> นี่มัน Transformer หรือเปล่าคะ
ตัวนี้เป็นคาร์ซี้ทและก็คือลักษณะเป็นกระเช้าคาร์ซีท
โอ กระเช้าคาร์ซีท
ซึ่งเอาขึ้นรถแล้วก็ติดตั้งได้เลย
คือเพื่อนบอกว่าคันนี้ต้องมีเพราะว่าเป็นคันที่คุณแม่เนี่ยสามารถจัดการทุกอย่างได้ภายในคนเดียว คือ
ใช่ค่ะ
แบบอย่างบางคันหรือว่าคาร์ซีทบางอันที่แบบเราแบบหนักเราไม่สามารถที่จะแบบ handle ได้ หรือแม้กระทั่งบางอันเพื่อความปลอดภัยเข้าใจแหละมันจะกดยากหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสำหรับคุณแม่นะคะ
อันนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลกเป็นแบรนด์แรกนะคะใช่ที่เป็นแบบ
โอ้
2 in 1 คาร์ซีทรถเข็น
โอ้
ดูหน้าค่ะ
สุดยอดสุดยอด
แล้วพอเราจะแปลงร่างเป็นรถเข็นนะคะแค่บีบด้านหลังปล่อยล้อลงมา อ่า
Transformer <laughs> คุณแม่ตื่นเต้นนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้ยเก๋มากเลยทุกคนล้อลื่นด้วย
ใช่ค่ะ
เบาด้วย โอเค
สะดวก
ลูกแล้วหันหน้ามองกันอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะไม่ต้องปลุกน้องเลยไม่
อ๋อ ไม่ต้องปลุกเขาเลยใช่
ใช่
แล้วก็เบาๆไปได้ โชว์ก็นิ่มดีนะคะ
ใช่
แล้วก็เบาด้วย
ตัวนี้เลยสำหรับ
อืม
ดูหน้าค่ะแล้วถ้าเรามองรุ่นต่อๆไปสมมติว่าตัวนี้มันจะจบที่เราน้ำหนักน้อง13กิโลหรือ1ขวบถ้าเรามองรุ่นต่อไป
ค่ะ ค่ะโอเค โอเค ค่ะ
จริงๆถ้าอย่างอันเนี้ยมันใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราดูเป็นรุ่นต่อไปก็นี้เป็น
ค่ะ
Babyzen Yoyo 2 ค่ะรุ่นใหม่ล่าสุด
อืม
ความดีงามก็คือรับน้ำหนักได้เยอะ
โอ
บอกยุ้ยลองนั่งอะล้อไม่ยุบอะค่ะ
้ <laughs> สุดยอดใช่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บางทีก็อยากที่จะแบบ
<laughs> ใช่
test ผลิตภัณฑ์ที่เขาเคลมมาว่า
รับน้ำหนักได้ดี
รับน้ำหนักได้ดีจริงๆ ซึ่งบางอันก็เอ้ยอาจจะดีจริง หรือบางอันก็อาจจะต้องแบบว่าทำการพิสูจน์กันเออ
จริงค่ะแล้วก็เป็นรถเข็นนะคะของแบรนด์ฝรั่งเศสเล็กพกพาได้ง่ายขึ้นเครื่องบินอะไรประมาณนี้ค่ะน้ำหนักเบา
อืม
5.5 กิโลค่ะแล้วก็สีเบาะสีหลังคานะคะ ลูกค้าซื้อนะคะซื้อชุดใหม่เปลี่ยนได้ง่ายๆก็เหมือนเปลี่ยนสีรถเลย
โอ้โหเจ๋งมากเลย
ใช
เพราะว่าเปลี่ยนแค่ตรงนี้แล้วก็นี่ตืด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 เซตนี้นะคะ
่
ซึ่งสีสวยมากทุกคนแล้วพี่ยุ้ยบอกว่านี่ค่ะตะการตามาก
สีเขาเยอะมากค่ะใช่
สีเยอะมาก
มาซื้อผ้าสีเป็นแบบสีเบาะใหม่ทีหลังชุดละ 2-3 พันเองเหมือนได้รถเข็นใช่
โอ้ปังไม่ไหวเหมือนได้รถเข็นใหม่
ไม่
แล้วก็เอาไว้ match กับชุดนะคะก็วันนี้ธีมสีนี้ก็เอาเซตนี้มาใส่เหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้า
<laughs> ใช่ ใช่ จริงค่ะ
เก๋มากค่ะทุกคน ต้องมีต้องมี
เดี๋ยวพับให้ดูนะคะว่ามันจะเล็กประมาณนี้
ได้ค่ะ ใช่เพราะว่าคันนี้เป็นคันที่เอาขึ้นเครื่องบินได้
ใช่
โอ้เหลือแค่นี้เอง
นี่ ที่ใส่สะพาย
โอ้โห
เล็กมากๆค่ะ
โอ้ยดีมากเลยอ่ะ
ไม่ประหยัดพื้นที่ในรถ
โอ้ ต่อไปนะคะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง เราค่อยๆขยับ
ต่อไป
step มา
ใช่อันนี้ก็แรกเกิดถึงโตได้นะคะสำหรับบางท่านที่มองยาวๆอยากซื้อคันเดียวอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นตัวนี้เลยแรกเกิดแล้วก็เวลาเด็กโตก็พับนั่งอย่างนี้ได้
อ๋อ
มีบาร์กั้น อันนี้เอาขึ้นได้
แล้วอันนี้ดูสบายนะคะเพราะว่าคือเหมือนพอเด็กที่เริ่มโตจริงๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยชอบเขาอันนี้นึกเองนะ
จ้ะ
เขาไม่ชอบอะไรที่มันหนาๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสบายๆนั่งเหมือนเก้าอี้เอ้อ
อืม นั่งเหมือนเก้าอี ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่เลย
ใช่ไหมถูกต้องไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
เออ ดีจังเลย
พับเก็บง่ายเดี๋ยวต้องบอก
โอ้โห
2 วิเสร็จแล้วค่ะ
แค่นี้แล้วก็
มีอันนี้ด้วยนะ
ขนขึ้นรถได้
ใช่
ลากได้เหรอคะ
รักได้
แค่นี้
ใช่จ้ะ
ไฮโซเหมาะสำหรับแม่เพราะว่าแม่ก็คือขี้เกียจนะคะ ไม่อยากจะออกแรงใดๆนะคะ
ลากไปใช่ค่ะ
โอ้ยเก๋
อ่า
อะ
ประมาณนี้สำหรับรถเข็นค่ะ
ปังมาก
คุณแม่ทำอะไรอยู่เอ่ย
ตอนนี้กำลังซ้อมนะคะจังหวะการแบบว่าโยกให้นมลูกนะคะใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเหมือนต้องมีกับการที่แบบว่าเสริมพัฒนาการเด็กใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะช่วงนี้จริงๆช่วงคนท้องเนี่ยค่ะนั่งได้เลยฟังเพลงไปถ้าคุณแม่อารมณ์ดีน้องพัฒนาการในท้องดีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ โอเคคุณแม่อารมณ์ดีจนจะเป็นบ้าอยู่แล้วค่ะบางทีก็อาจจะเยอะไปนิดนึงอันนี้คือห้องให้นมคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับการให้นมต้องมาที่นี่
อ่า ใช่เลยค่ะเครื่องปั๊มนมขวดนมนานาชนิด <laughs> ใช่ค่ะ
ว้าว นานาชนิดนานาโอ้โห อันนี้คือตอนนี้คือเรดาร์แล้วนะคะว่ามีอะไรที่จะต้องเอาบ้างเพราะว่าคือทำการบ้านมาส่วนหนึ่งแล้วก็จะบอกว่าที่นี่ของเยอะมากคือแบบไม่ต้องไปไหนแล้วอะ
<laughs> ใช่ค่ะจบแน่นอน
จริงๆ จริงๆจบมากๆเพราะว่ายิ่งตอนนี้แบบเป็นยุคที่แบบว่า
อืม
มันมีโควิดด้วยเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะคือถ้าเกิดสมมติว่าไม่อยากมาแบบเว็บไซต์หรืออะไรอะมันเว็บเดียวจบจะได้จ่ายตังค์ทีเดียวเพราะว่าหนุ่มจีเป็นคนที่แบบว่าเวลาพอจ่ายหลายๆอันนะอ่ะเดี๋ยวตึ้งทีอ่ะตึ้งตึ้งตึ้งทีอะไรอย่างเงี้ยเออจำไม่ได้แล้วเวลาขนส่งอีกตอนนี้ก็ไม่ค่อยอยากให้ใครมาบ้านเยอะ
อืม จำไม่ได้เนาะ ค่ะ
จะได้แบบขนทีเดียว
ใช่ค่ะ
รวดเดียว
แล้วก็มาที่ร้านจอดรถปุ๊บตรงเข้าร้านเลยมันไม่ได้แบบ
ไม่ได้ไปเจอคนไม่ได้เข้าห้าง
ใช่ ใช่
ดีมาก
สะดวก อ่า
แล้วดูสิขวดนมยังน่ารักเลยอ่ะดูดิ
ใช่ใช่
ดูแต่ละธีมสิคะทุกคน
แค่กล่องก็คือต้องซื้อแล้ว
แค่กล่องอันนี้คือแบบแพ้เป็นคนแพ้แพ็กเกจมาก
ใช่ใช่
ตายแล้วอยู่ห้องนี้นานไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะเกินสิ่งที่คิดไว้นะคะ
ใช่ค่ะโอเค ต่อมานะคะ อันที่จำเป็นเลยนี่เลยจะคอกกั้นเด็ก
อืม
คือบางทีคุณแม่ถามเอ๊ะเลี้ยงลูกตรงไหนยังไงดี
ค่ะ
ถ้ากลางวันนะคะก็จะแนะนำว่าซื้อพวกนี้ไปเลยได้ใช้ยาวๆแน่นอน
ค่ะ จริงเพราะว่าไปชอบไปเล่นกับหลานแล้วก็
อืม อืม
ส่วนหนึ่งที่เวลาชอบไปเล่นก็คือชอบไปนอนเกือกกิ้ง
ใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าคอกเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบจำเป็นที่สุดที่จะต้องมี
จริงค่ะ ต้องเลือกดีๆให้ความสูงแบบ60-65เพื่อที่น้องจะได้ไม่ปีนออกมา
ค่ะ อ๋อ
นะคะแล้วก็โปร่งโล่งมันจะได้เห็นน้องไม่มีมุมอับ <laughs> ใช่
ดีเลยค่ะ มีแบบ option เยอะมากเลยน่ารักมาก
ทำเป็นเหมือนแบบเต็นท์เป็นบ้าน
โอ้เหมือนแบบได้ feel มากแล้วก็มีแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะมีหลายแบบเลย
ใช่ค่ะ ถ้าแบบชอบแบบสีสันหน่อยมีแผงของเล่นหวานแหวว
ขนาดเราแบบอายุค่อนข้างก็โตแล้วเราเห็นเราก็ยังแบบว้าวเลยแล้ว baby เขาก็คงสนุกเนาะ
สนุกค่ะกับแผงกิจกรรมตรงโน้น
คือได้ฝึกแบบพวกกล้ามเนื้อมัดเล็กอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่เขาถึงจะเริ่มกี่เดือนนะคะใช่
กล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ย3-4 เดือนบางทีก็เริ่มแล้วนะคะ
แป๊บเดียวเองอะ
คลานมาแล้วก็แบบคอตั้งแล้วก็มาแบบพยายามคอยขวายหาของอย่างเงี้ยจ้ะใช่ฝึกพัฒนาการ
โอ้ ดีจังเลยค่ะ
ใช่ก็เป็นข้อกั้นเด็กอันนี้แนะนำจ้ะว่าควรมีควรเตรียมไว้
คอกั้นเด็ก โอเค ควรมีต้องมีโอเคต้องเตรียมไว้
ต่อไปนะคะเป็นเตียงนอนค่ะ
ค่ะ อืม
อ่า เดี๋ยวขอแนะนำเลยตัวนี
โอ้
Snow Owl Baby ค่ะ
ค่ะ
เป็นเตียงที่แบบ full option
อืม ค่ะ
คือปกติเตียงต่อเตียงข้างคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
มันจะจบที่แค่ตรงนี้ใช่ไหมคะสั้นๆ
ใช่ใช่ใช่
พอน้องนั่งได้อะเขาแนะนำว่าให้เลิกใช้เพราะเดี๋ยวน้องปีน
ค่ะ อาใช่แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นตกสูงกว่าเดิม
มันก็จะใช้แบบ แป๊บเดียวอ่ะเราเลยคิดว่าเอ้ยแล้วทำไงให้คุณแม่แบบคุ้ม
อืม ค่ะ
นี่ค่ะมันปรับระดับลงไปข้างล่างได้กลายเป็น playpen ตรงนี้เลย
ก็คืออันนี้คืออันเดียวกันแต่ว่าสามารถปรับให้มาเป็นแบบนี้ได้
ใช่ ใช่ค่ะใช
เพราะว่าอันนี้คือปีนยังไงก็ปีนไม่ถึงนะคะ
่ ใช่จ้ะ
คือต้องแบบกายกรรมแบบหรือว่าเป็นสไปเดอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยลูกเป็นลูกสไปเดอร์แมนถึงจะออกมาได้
ใช่ ปีนออกไม่ได้ก็จะใช้ได้นานขึ้นถึงแบบสักประมาณ3
อ๋อ
ปี
โอ
คุณแม่จะได้ความคุ้มค่าเพิ่มมากขึ้นใช่ค่ะ
้ คุ้มจริง คุ้มมากคุ้มมาก
ตัวนี้มันแปลงร่างได้
แปลงร่างได้นะคะ
มีช่องที่น้องเอาออกตรงนี้ด้วยค่ะ
อา แบบมุดได้
น้องออกตรงนี้ใช่สนุก
มุดได้เขาก็ต้องสนุกเออเหมือนมัน
กลายเป็นที่เล่น
อา
ใช่ค่ะเป็น playpen ที่เล่นกลางวันได้เลย
ชอบค่ะชอบคุ้มเพราะว่าขี้งกนะคะก็เลยต้องแบบว่าอะไรที่คุ้มได้ยินคำว่าคุ้มหรือว่าราคาดีหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
ใช่ค่ะตัวนี้เตียงนี้ต้องจัดค่ะใช
<laughs> ต้องจัดเลย่ค่ะ โอ้ ไฮโซ
ตัว ใช่ตัวนี้ถ้าน้องๆแบบว่ามีปัญหาว่าชอบการเคลื่อนไหว
ค่ะ
ไม่ยอมหลับยอมนอนคือ ยังไงก็ต้องสั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ยังไงก็ต้องมีอะไรสักอย่าง
เหมือนแบบตอนอยู่ในท้องเนาะ
เข้าใจนะเพราะว่าขนาดโตขนาดเนี้ยเรายังรู้สึกเลยว่าเราชอบเวลาแบบเอ้ยแบบเกาหลังให้หน่อยลูบหลังหน่อยหรือแบบให้มี่คนมาแตะตัวแล้วยิ่ง
อืม อืม ใช
baby อะเขาแบบต้องการ
ค่ะ ต้องการใช่ค่ะ
เออ
ลองสังเกตเวลาขึ้นรถทำไมมันง่วงมันแบบนอนดีเด็กๆก็เหมือนกันตัวนี้นะคะแค่แตะแบบทีเดียวค่ะ มันไกวอัตโนมัติต่อเนื่อง2 นาที
เฮ้ยอะเพราะฉะนั้นคุณแม่คุณยายทุกคนไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้โหกล้ามขึ้นอีกต่อไป
ค่ะ ใช่
สมัยก่อนก็คือ
อย่างนี้ไป
สักพักหนึ่งไม่ไหวแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือทีเดียวได้ไป 2 นาทีเลย
อ่า ใช่ค่ะ อันเนี้ยมันปรับระดับได้ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปรุ่นโกร
อ๋อ ไฮโซ
มันจะนั่งชันได้แต่จากตอนแรกถ้าเป็นแรกเกิดจะนอนหน่อย
ค่ะ
อันนี้ก็ตั้งชันขึ้นมาได้
อ๋ออันนี้คือได้ทั้งแรกเกิดแล้วก็ตั้งชั้นได้
ใช่ค่ะ
แต่จะบอกว่าสีสวยมาก สีดูแบบดู hype ดูแพง
วางแล้วก็คือบ้านก็แพงขึ้นไปอีก
ใช่ จริงๆ เพราะว่าดูดิวัสดุที่ใช้คือแบบสวยมากเลยอะ
<laughs> ใช่ค่ะดีไซน์สวย
ไฮโซ
รับน้ำหนักได้ถึงต้องประมาณ50-60 โลเนี่ยค่ะ
โอ้โห
ผู้ใหญ่ไปนั่งเล่นยังได้
ตอนนี้ก็คือแม่กำลังจะเกิดแล้วกำลังจะนั่งไม่ได้แล้วนะคะ
<laughs>
เพราะว่า เออบวกไปอีกคนหนึ่ง
ค่ะก็คือถ้ามาที่นี่เนาะเปลไกวเตียงนอนครบเลยค่ะ
มีทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่ยุ้ยมากเลยนะคะโอ้โหวันนี้ได้แบบความรู้แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบสบายใจคุณแม่สบายใจได้แล้วไม่ต้องเครียด
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีความกังวลว่าเอ้ยของเราจะพร้อมไหมจะพอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ happy แล้ว
ยินดีค่ะก็คือของเรานะคะมีทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์ถ้าหน้าร้านก็ถนนพัฒนาการแต่ถ้าออนไลน์ก็
อืม
LINE ID @punnita สั่งได้ตลอดถ้าคุณแม่แบบบางท่านนะคะช่วงนี้ด่วนๆไม่อยากออกจากบ้านเลยเราให้ mass วิ่งเลย1-2 ชั่วโมงได้ของ
จริงแล้วอย่างที่บอกดีมากเลยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยอยากให้ไปรษณีย์มาบ้านเยอะคือสั่งทีเดียวโอ้โห
ค่ะ
สากกะเบือยันเรือรบ
ใช่จริงค่ะ
<laughs> จริงๆมีทุกอย่างจริงๆนะคะก็ recommend เลยนะคะคุณนิตานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณพร้อมกันเลย